หุ่ยเป่าปี๊ดอ่ะขุนอยู่ตรงนี้เลยหลอกหลอกคู่ต่อสู้ไว้ไปอยู่นั่นทำไมอ่ะกองหน้าไงมันงงแล้วทำไมกองหน้าไม่กล้ามาที่โกกูวะมันงงแต่พอกองหลังเข้ามาปั๊บขุนวิ่งเลยวิ่งนี่วิ่ม <า S 2> งมาหลอกกันตรงนี้พอหลอกนี้สักปั๊บอีกอึดใจวิ่งกลับมาตรงนี้ห<อ>ลอกให้กองหลังมาควายเขว ถึงหน้าถึงมันมายืนออพอถึงนี่เสร็จปับ๊บพอถึงนี่ปับ๊บกระชากตัวเองมาเร็วเลยมามุมนี้เอาพอลูกบอลมาถึงตรงหน้าปับ๊บเดินเดินมานี่เลยที่เดินมาโก้เขาเออคุณไปตบหัว <c oughs> หัวโก้เขาหนึ่งทีคุาเอาคนเตือนเขามาผักอกโก้เขา <c oughs> เพื่ออะไรไหมครับเพื่ออะไรครับ oh. คุณจะได้ใบเหลือง oh. และในระหว่างนี้ก้องทุกๆตัวเนี่ยจะโฟกัสมาที่คุณเพราะอะไรเพราะคุณได้ใบเหลืองย yes,